โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมซีป๊อปนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Slamdunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแนวทางการเล่นตัวละครฟุคุดะ คิชโชกันนะครับ เป็นตัวละครสายทำแต้มนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเทคนิคต่างๆ ให้รับชมและรับฟังกันนะครับผม
勝負してやるよ。
นี่นะครับตัวฟุคุดะ คิชโชนะครับ เป็นตำแหน่ง power forward นะผมเป็นตำแหน่ง power forward ที่เน้น ทำแต้มเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวลองไปดูค่า status พื้นฐานกันก่อนนะครับผม ตัวนี้จะเด่นเรื่องการทำแต้มนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับผมค่าชุดกลางชุดใกล้เนี่ยจะเยอะมากเลยนะครับ แต่3แต้มนี่ น้อยนะครับ แล้วก็ค่า dunk ครับผม ตัวนี้ dunk โหดเอาเรื่องนะครับ เด่นเรื่อง dunk นะนี่104เลยนะครับ ค่า status พื้นฐานนะ โอเค
勝負してやるよ。
เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง พรสวรรค์ของมันกันก่อนนะครับผม อ่ะมาดูที่พรสวรรค์แรกครับผม เป็นการรับบอลจากเพื่อนมาแล้วก็ชูตนะครับผมในระยะใกล้ๆแป้นนะ เนี่ยผมในระยะหัวกะโหลกนะครับ skill ที่2เป็นการขอบอลมาจากเพื่อนเหมือนกันครับ แต่เป็นการขอบอลจากเพื่อนแล้วก็หมุนตัวไปในทิศทางหนึ่งนะครับ ซ้ายกับขวานะ สามารถเลือกได้ skill ที่3เป็น skill โยนลูก layup นะครับผม layup สูงนะฮะท่านี้ และต่อไปเป็นท่า rebound ครับผมท่า speed โจมตี นี่ตัวนี้มีพรสวรรค์ด้านการ rebound นะผมเพราะมันเป็นตำแหน่ง power forward นะ แล้วก็อีก skill นะครับผมเป็น skill เสียงเชียร์ดังนะครับ เดี๋ยว skill นี้ต้องไปเจาะลึกกันอีกทีใน หน้าพรสวรรค์นะครับ แล้วก็ ulti เป็นการขอบอล alley-oop จากเพื่อนนะครับ super alley-oop dunk นี่เป็นไง โคตรหล่อเท่อะดูดิ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องพรสวรรค์ของฟุกุดะทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายพรสวรรค์และ skill ต่างๆ ย่อยๆของมันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาดูที่ skill แรกนะครับผมรับบอล jump shoot จะแบ่งออกเป็น3 skill ย่อยๆนะครับ skill แรก พิงหลังหมุนตัวนะครับ เป็นการขอบอลจากเพื่อนเหมือนกันครับผมแต่ถ้าสมมติมีตัวประกบอยู่ด้านหลังเรา เราจะหมุนตัวทันทีนะครับผมแล้วก็ชูต ทำการชูตนะครับ แล้วก็ skill ด้านล่างครับผม skill dip shot นะฮะเป็นการรับบอลจากเพื่อนเหมือนกัน แล้วก็เอียงตัวนะผมเอียงตัวชูตนะครับ เป็นการหนีบล็อกนะท่านี้ แล้วก็อีกท่านึงครับผมท่าเลี้ยงแหวกฉับพลันนะครับ เป็นการหลอกชูตนะรับบอลจากเพื่อนแล้วก็กดเลี้ยงบุกจะเป็นการหลอกชูตนะครับผม โอเค ท่าต่อไปรับบอลเลี้ยงบุกนะฮะมาดู skill มี3 skill ย่อยนะผมเดี๋ยวมาดู skill 1ก่อน โยนชูตมือเดียวนะผมเป็นการขอบอลจากเพื่อนแล้วก็กดปุ่มชูต1ครั้งจะเป็นการปล่อยบอล layup นะฮะ แล้วก็ skill ข้างบนครับผม เลี้ยงบุกเส้นโค้งเป็นการ เหมือนเป็นการยิกหลอกศัตรู1 step นะครับผมแล้วจากนั้นก็รับบอลจากเพื่อนแล้วก็หมุนตัวไป แล้วก็เป็นท่าหลอกล่อ dunk ครับผม เป็นการขอบอลจากเพื่อนแล้วก็กดปุ่มชู้ต2ครั้งนะผม มันจะเป็นการ dunk นะ เนี่ยท่านี้ มันเป็นท่าที่ต่อจากท่านี้นะผม กดคล้ายๆกันนะ มาดูท่า layup ลูกโด่งครับผม แบ่งเป็น3 skill ย่อยเหมือนกันนะ ตัวฟุกุดะ skill ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในโหมดฝึกซ้อมอีกทีนะ ท่าเลี้ยงบุกโยนโด่งครับผม เมื่อฟุกุดะกดปุ่มเลี้ยงบุกแล้วก็กดปุ่มเลี้ยงบุกโยนโด่ง จะทำการโยนลูก layup ทันทีนะฮะ skill นี้ แล้วก็มาดูที่ skill ที่2ครับผม ท่าเจลลี่โยนโด่งเป็นการ double layup นะครับผม หรือว่า double clutch นั่นแหละ คล้ายๆของเซนโดนะครับผม แล้วก็มาดูท่าต่อไปครับผม เป็นการพลิกตัวโยนโด่งนะ รับบอลจากเพื่อนโดยใช้ skill รับบอลเลี้ยงบุกครับผม แล้วก็กดท่า layup นะ จะเป็นการขอบอลจากเพื่อนแล้วก็ layup แบบทันทีนะครับผม ก็ประมาณนี้ท่าแบบนี้นะ แล้วก็มาดูท่า layup นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ท่า layup ท่า rebound นะผมจะ มีแค่ skill ย่อย skill เดียวนะครับผม ท่า speed หลายทาง นี่จะเป็นแบบนี้เลย เมื่อ rebound ได้จะเอาบอลมาอยู่ตรงอกนะครับผม อกหรือเอวนี่แหละ สักอย่าง แล้วก็มาดูท่านี้ครับผม เป็นท่ากิมมิคของ ฟุกุดะนะครับผม เป็นท่าที่ต้องอัพนะฮะ เสียงเชียร์ดังครับผม ท่าแรกชูตเร็วหลิกตัวหลิกตัว what the fuck เมื่อฟุกุดะทำถึง2แต้มแล้วนะครับผม เวลา rebound ได้แล้วกดปุ่มชูต1ครั้งจะเป็นการ โยนลูกเข้าไปในห่วงแบบรวดเร็วนะครับผม นี่ท่านี้ เงื่อนไขทำให้ได้2แต้มนะผม แล้วก็มาดูท่าต่อไปนะครับ ท่า ปฏิกิริยาในพริบตานะผม ชื่อท่ามันนะ เมื่อขอบอลจากเพื่อนแล้วกดชูนะครับผม ถ้าศัตรูบล็อกได้นะผมจะมีโอกาสที่บอลจะเข้ามือเรานะครับผม ท่านี้ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ทำเกิน5แต้มนะท่านี้ มาดูท่าต่อไปครับผม เป็นท่าที่โคตรก๊อตนะฮะ โยนสูงกระทันหันนะผม เป็นท่าที่ต้องใช้ถึง3คนในการกันนะฮะ ท่านี้ แต่เดี๋ยวผมจะไปบอกเทคนิคอีกเทคนิคนึง นี่เทคนิคคือที่อะไร เป็นการกด combo นี่แหละ เดี๋ยวผมจะไปสอนอีกทีว่ามันกดยังไงนะผม เป็น combo ลับนะ มันก็ไม่ค่อยลับเท่าไหร่ ก็เงื่อนไขในการทำท่านี้ได้ก็6แต้มพอนะครับ ผมไปดูจากช่องพี่บอยซิกมาเขาบอกประมาณนี้ฮะ เขาบอกว่าเกมมันแปลผิดนะ 6แต้มก็ได้แล้วครับผม ก็หน้านี้แนะนำให้อัพทั้งหมดเลยนะครับ มันเป็นท่าสำคัญนะของฟุกุดะ แล้วก็มาดูท่า ulti ของมันนะครับผม มี skill ย่อย skill เดียวนะครับผม ก็คือท่า สายฟ้านะผม ถ้าสมมติเราขอบอล alley-oop จากระยะไกลจะ วิ่งเข้ามาจับบอลแล้ว dunk นะครับผม ท่านี้สามารถใช้ alley-oop ได้ไกลขึ้นนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ ก็พอร้อยแล้วนะผม อัพให้หมดเลยนะทุก skill ตัวมันเป็นตัวที่พึ่งพรสวรรค์มากครับผม ก็แนะนำให้อัพพรสวรรค์เยอะๆนะ ตัวมันจะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้แบบหลากหลายมากนะผม โอเค
勝負してやる。
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องศักยภาพกันนะผมว่าศักยภาพใช้อะไรยังไงบ้างนะฮะ ศักยภาพของฟุคุดะผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับผม มันมี2เซตนะผมเดี๋ยวผมมาแนะนำเซตนี้ก่อนเป็นเซต ทำแต้มบล็อก rebound นะผมเซตนี้สีฟ้าจะใช้เป็น super jump นะครับผมสีเหลืองใช้เป็นกำแพงวงในนะ แล้วก็สีเขียวใช้เป็น super rebound ครับผมจะบวกในการ rebound แล้วก็บวกค่า jump นะ แล้วก็อันนี้จะบวกเรื่องบล็อกนะครับผมแล้วก็ชุดกลางแล้วก็ชุดกลางที่ว่างนะผมถ้าอัพถึงเวล5แล้ว ส่วนคุณลักษณะที่แนะนำนะผมหลักๆที่ให้มีก็คือปิดเส้นทางชูนะผมตัวมันค่อนข้างที่จะเด่น ไม่เด่นเรื่องการบล็อกนะผมจึงใส่อันนี้มาเพื่อ ช่วยปิดข้อด้อยจุดนั้นนะผมจะเอาไว้บล็อกพวกตัวชูนะฮะตัวศักยภาพนี้ แล้วก็อันนี้ครับผม นักชูพื้นที่โล่งนะครับ ถ้าสมมติเรา รับบอลจากเพื่อนเราชูตเนี่ยจะมีโอกาสที่ จะชูตเข้าเพิ่มนะครับผมถ้าอยู่ในที่ว่างนะบวก 4% ครับผม แล้วก็อันนี้ผมใส่มาผิดนะครับผมควรที่จะใส่เป็นความเชื่อมั่นจากทีมนะครับตัวมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะรับบอลจากเพื่อนนะผมเป็นส่วนใหญ่นะ จะบวก ค่าชุดเป้าค่าชุดกลางเข้าเป้านะผมบวก 3% ภายใน2วินะถ้ารับบอลจากเพื่อน แล้วก็อีกเซตหนึ่งครับผม นี่อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตแบบนี้นะผมเปลี่ยนจาก rebound เป็นบล็อกนะผมเปลี่ยนเป็น super block นะจะบวกค่าบล็อกแล้วบวกค่าจัมนะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมสำหรับใครที่ เป็นสายบล็อกนะก็ประมาณนี้ผมสำหรับศักยภาพของฟุคุดะ เดี๋ยวเราไป สอนเทคนิคในการเล่นฟุคุดะในโหมดฝึกซ้อมกันครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา สอน combo skill กันเลยนะผมก็อย่างแรกครับผมแนะนำให้ฝึก combo ท่าหลอกชูตให้ได้กันก่อนนะผมก็คือเป็นการกดรับบอล jump shoot แล้วก็กดเลี้ยงบุกครับผมจะเป็นการหลอกชูตนะ ถ้าทำท่านี้คล่องแล้วเราจะสามารถทำ combo ต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับผม มา รับบอล jump shoot แล้วก็ขึ้น layup นะครับผมท่านี้เป็นท่า basic พื้นฐานนะครับผมแนะนำให้ทำกันให้เป็นกันก่อนนะฮะ เป็นท่าที่ทำง่ายมากครับผมท่านี้ โอเค ต่อไปครับผม combo ต่อไปนะ combo นี้ต้องอัพพรสวรรค์เสียงเชียร์ดังให้ถึง skill ย่อย skill สุดท้ายก่อนนะครับผมจะสามารถทำได้นะก็คือท่านี้ต้องปลดล็อก6แต้มก่อนนะครับผมถึงจะทำได้นะ เป็นท่าที่ต้องใช้3คนในการกันนะผมท่านี้ โอเค มา เดี๋ยวจะ สอนกดนะผมว่ากดยังไงบ้างกดไม่ยากครับผมกดท่ารับบอล jump shoot นะกดท่ารับบอล jump shoot กดท่าเลี้ยงบุกแล้วก็กดท่า เจลลี่โยนโด่งครับผมจะเป็นการ หลอกชูตและเจลลี่ layup นะผม ท่านี้ต้องใช้ถึง3คนนะผมในการกันอย่างที่บอกแต่ท่านี้มี ความลับนิดนึงนะผมนิดนึงเลยเป็นท่าที่สามารถทำให้แอนิเมชันออกได้ไวนะผม มา เป็นการรับบอลจากเพื่อนแล้วก็ขึ้น เนี่ยผมท่านี้ เผื่อใครไม่รู้ว่าผมท่านี้มันขึ้น layup ครั้งเดียวได้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะเผื่อใครไม่รู้แต่ความจริงก็น่าจะรู้แหละ ก็นะผมถ้าสมมติเราดึง space ดึง space layup เจนนี่โยนโด่งไม่ท่านี้ไม่ใช่ รับบอลมารับบอล แล้วก็ขึ้นเนี่ยมันจะช้านะฮะ มันจะทำให้เซนเตอร์ที่กะเราในจังหวะ2เนี่ยเขาตบเราขี้แตกเลยนะท่านี้เพราะมันอยู่ในระยะใต้แป้นนะผม เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีเราใช้ท่า แบบนี้ครับผมนี่แบบนี้ มันจะไวนะผมจะไวมากเซนเตอร์เขาอาจจะแบบไม่ทันตั้งตัวว่าเอ้ยไอ้นี่มัน layup จังหวะเดียวว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะผมนี่ขึ้นจังหวะเดียวไปเลยครับผม ดิแบบแบบ reflex เขาแบบอาจจะช้าหน่อยๆนะถ้าสมมุติเจอฟุคุดะนะผม แอนิเมชันท่านี้มันจะออกไวมากนะผมถ้าสมมติเราทำถึง6แต้มแล้วนะ แบบนี้ครับผม โอเค ต่อไปครับผม เรามาลอง ศึกษา space แบบตำแหน่งยืนคู่ต่อสู้กันนะผมว่า ถ้าสมมติศัตรูยืนอยู่ใน จุดหนึ่งของ map ของในพื้นที่เนี้ยเราจะเล่นยังไงนะผมเพราะตัวฟุคุดะมันเป็นตัวที่ต้องทำแต้มส่วนใหญ่ในวงในนะครับผมมา ถ้าสมมุติตัวฟุคุดะ ยืนอยู่ในบริเวณนี้บริเวณนี้บริเวณเซ็นทรัลแล้วกัน ตัวประกบต้องยืนอยู่ประมาณตรงนี้ครับผมประมาณ นี่มุมนี้นะมุมนี้มุมนี้ ถ้าสมมติเขาประกบเราอยู่ในมุมนี้เรารับบอลจากเพื่อน แล้วเราก็ยิบยิงเลยครับผมยิบยิงหนีตัวประกบนะ เขาก็คิดว่าเราจะเข้ามา lay up ข้างในนะผมถ้าสมมติเรา lay up ข้างในเราก็จะเป็นปัญหานี้ครับผม นี่เราก็จะติดนี่เราจะติด ตรงนี้ นี่ดูเนี่ยเราจะติดบริเวณนี้นะครับผม มันจะทำให้เราไม่สามารถ combo ต่อได้นะ ทางที่ดีครับผมเราดู space คู่ต่อสู้รับบอลมาแล้วก็ค่อยชูตนะครับผม ถ้าว่างเราก็ชูตเลยนะผมตัวมันไม่จำเป็นที่ต้อง lay up เสมอไปนะครับผมเนี่ยรับบอลแล้วก็ dribble ยิง โอกาสลงมันเยอะเหมือนกันครับผมถ้าสมมติดูแน่นๆนะ ต่อไปเป็น combo ท่า dunk นะผมท่านี้ กดรับบอล <laughs> กดท่ารับบอลเลี้ยงบุกนะผมท่า skill 2นะจากนั้นก็กดปุ่มชูต2ครั้งครับผมจะเป็นการ dunk หรือถ้ากดครั้งเดียวมันจะเป็นการหยอดนะหยอดแบบนี้หยอดบอล โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ ulti กันนะครับผม ulti ถ้าสมมุติเรา up มาแล้วจะสามารถใช้ได้จากระยะไกลนะนี่จากระยะนี้
勝負してやるよ。
ตัวมันก็จะวิ่งมาจาก จุดที่เราขอบอลนะเข้ามาใต้แป้นนะผม แนะนำให้ใช้จากระยะไกลๆนะผมมันจะสามารถใช้ได้จากแบบ
勝負してやるよ。
ที่ไกลๆมากเลยนะถ้าสมมุติเราอัพพอแล้ว โอเค combo ตัวฟุคุดะมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมก็แนะนำให้ดูตามสถานการณ์ของเกมนะแล้วก็ไปฝึก combo basic พื้นฐานกันให้ได้ก่อนนะผมถ้ามันก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ ลองฝึกกันดูนะผมตัวมันเล่นไม่ยากนะแต่เล่นสนุกมากครับผมแนะนำให้ไปปั้นลองใช้กันนะผม นี่ โอ้ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวพาไปดู gameplay เล็กๆน้อยๆกันนะผมในเกมใน rank นะผมของราชัน70กว่าดาวนะผมเป็นรหัสของเพื่อนนะรหัสนี้ โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
俺の勝ちだ。
落ち着け。
俺の勝ちだ。
ナイスパスだ。
勝負してやるよ。交代は嫌だ。
パスくれ。ナイスパス。
勝負してやるよ。
容赦するなよ。よしよし、いいぞ。パスくれ。よし、乗ってきたぞ。